ก็วันนี้เราติดตั้งไฟเสร็จในระดับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วขาดเก้าอี้อยู่นะครับนะวันนี้เราจะมาที่ฉลองกรุง สามสิบห้า นะเข้าจากปากซอยมาประมาณ ห้าสิบ เมตรนะตามเข้ามาเลยครับ หน้าหน้าร้านจะมีเขียนว่าเบียร์วุ้นนะครับนะแล้วก็จะจอดมอเตอร์ไซค์ได้ตรงนี้นะส่วนรถใหญ่จะจอดเป็นทางด้านนู้นนะครับนะเข้ามาเราจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามโซนนะครับนะ โซนแรก จะเป็นโซนทางซ้ายมือเดี๋ยวเราจะมีเก้าอี้แคมป์เข้ามาตั้งตรงนี้นะครับนะจะมีเก้าอี้แคมป์มาตั้งนี้ เก้าอี้แคมป์คือเป็นโต๊ะสนามเลยตรงเนี้ยสี่ชุด นะอ่าตรงนี้จะได้สามชุดแล้วก็จะมาฝั่งทางนี้ นะ ฝั่งนี้ อีกสองชุดนะให้แอดมินถอยไปดูแผน นะบรรยากาศประมาณนี้ นะ นะบรรยากาศจะประมาณนี้เลย นะครับนะตรงนี้จะมีโต๊ะตั้งสองตัวเดี๋ยวเราเอาตรงนี้ออกนะจะมีตรงนี้จะมีโต๊ะสนามตรงนี้นะครับแล้วนี้จะเป็นชั้นสองเรานะครับนะเราจะมีชั้นสองด้วยนะตามมาเลยครับตอนนี้เราติดไฟได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไฟติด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 เกือบหมดแล้วนะแล้วก็จะมี รอตอนนี้ก็คือรอป้ายร้านเก้าอี้สนามแล้วก็ backdrop นะครับมาเดี๋ยวจะมีจุดถ่ายรูปมีจุดเช็คอินไว้ให้สาวๆด้วยนะ นะครับนะข้างบนจะมีโต๊ะประมาณหกโต๊ะประมาณนี้ นะ ขึ้นมานะครับมา อ่าคุณจีเดินมาอย่างนี้นะครับมา วนวนนะบรรยากาศข้างบนลมจะพัดเย็นแบบนี้ อ่าคุณจีมายืนนี้ ยืนนี้อ่า ประมาณนี้ ครับมีเพลงฟังเบาๆ นะครับนะ บรรยากาศจะประมาณนี้ อ่ะ มานะครับบรรยากาศร้านจะประมาณนี้เลย นะ อ่าคุณจีเดินตามผมมาก่อน อ่าครับมองมาข้างล่างเราเจอสาวข้างล่างเราจะสามารถส่งซิกขอเบอร์ได้เลยเนาะประมาณนี้นะจะมองเห็นบรรยากาศข้างล่างเลย นะ แล้วก็จุดสูบบุหรี่มีสองจุดแบบนี้ นะครับนะมีไฟบนบันไดให้แบบนี้นะครับนะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมีป้ายมาขึ้นตรงนี้อีกเนาะ มีป้ายขึ้นตรงนี้อีกนะร้านจะอยู่ฉลองกรุงสามสิบห้านะครับนะเร็วๆนี้อาจจะเปิดสงกรานต์เลยก็ได้นะแล้วก็รอเก้าอี้อย่างเดียวนะอย่างที่ผมบอกถ้าเมียถามว่าไปไหนให้บอกว่าไปบ้านเพื่อนแล้วเจอกันครับ